เธอคนนี้ชื่อคริสติน เธอเกิดมามีสายตาปกติ แต่ตอนเธออายุ 19 ปี เธอได้เป็นโรค NMO ภูมิคุ้มกันของเธอได้โจมตีประสาทตา ทำให้เธอสูญเสียการมองเห็น ด้วยการที่เธอรักการทำอาหารอย่างสุดหัวใจ เธอได้ฝึกฝนการทำอาหารอย่างหนัก และเรียนรู้ที่จะใช้ประสาทสัมผัสส่วนที่เหลือ ไม่ว่าจะเป็นการดมกลิ่น การสัมผัส และการลิ้มรส เพื่อสร้างสุดยอดอาหารออกมาให้ได้ เธอได้ตัดสินใจเข้าแข่งขันรายการ MasterChef รายการแข่งขันทำอาหารชื่อดังของอเมริกา เพื่อต้องการใช้การทำอาหารของเธอบอกเล่าเรื่องราวและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนตาบอดทั่วโลก เธอต้องเจออุปสรรคมากมาย แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้ เธอได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนที่เธอแข่งทำพายแอปเปิลเธอคิดว่าเธอต้องตกรอบแน่ๆ แต่แล้วพายของเธอกลับถูกใจกรรมการเชฟชื่อดังอย่างกอร์ดอนแรมซี่ กอร์ดอนได้เอ่ยปากชมเธอว่าพายของเธอทั้งอร่อยทั้งสวยงาม เธอจงมั่นใจและเลิกสงสัยในตัวเอง เธอเป็นเชฟที่วิเศษมาก จนในที่สุดเธอเป็นผู้ชนะเลิศได้แชมป์รายการ MasterChef การไม่ยอมแพ้ในอุปสรรคและโชคชะตาของคริสตินทำให้ผมนึกถึงคำพูดของเนลสันแมนเดลา ผู้นำในการต่อสู้เพื่อยุติการแบ่งแยกสีผิวในแอฟริกาใต้ได้กล่าวไว้ว่า อย่าให้อุปสรรคมาหยุดคุณ เรื่องราวของคริสตินแสดงให้เห็นว่าอุปสรรคไม่ใช่อุปสรรคที่แท้จริง เราสามารถชนะอุปสรรคได้ถ้าเราใจสู้และไม่ยอมแพ้